สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูนุ่นกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะพานักเรียนไปติวข้อสอบ O-NET กัน ก่อนที่เราจะเริ่มติวข้อสอบ O-NET นะคะ เราต้องรู้กันก่อนว่าวิชาภาษาไทยในปีการศึกษา 2564 ข้อสอบ O-NET ของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยในปีนี้นะคะจะมีทั้งหมด 22 ข้อ ประกอบด้วยรูปแบบข้อสอบ 2 รูปแบบนะคะ นั่นก็คือรูปแบบที่ 1 รูปแบบปรนัย 4 ตัวเลือก มีให้เลือก 1 คำตอบเท่านั้นที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป เรามาดูกันว่ามันจะมีจำนวนกี่ข้อในรูปแบบปรนัยจะมีทั้งหมด 20 ข้อ และข้อละ 4 คะแนน นั่นเท่ากับว่ารวมแล้ว 20 ข้อ ข้อละ 4 คะแนนก็เท่ากับ 80 คะแนนนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ 2 รูปแบบอัตนัยจะมีทั้งหมด 2 ข้อ ข้อที่ 1 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่าน มีจำนวนคะแนนทั้งหมด 10 คะแนน และข้อที่ 2 เป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ก็มีจำนวนทั้งหมด 10 คะแนนเช่นกัน รวมแล้วในตอนที่ 2 คือรูปแบบอัตนัยก็ 20 คะแนนนะคะ ปรนัยบวกอัตนัยรวมกัน 80 บวก 20 ก็มีทั้งหมด 100 คะแนนเต็มพอดีเลยค่ะ จากข้อสอบทั้งหมดจำนวน 22 ข้อนะคะนักเรียน วันนี้เรามาดูสาระที่ 1 สาระการอ่านนะคะ เรามาดูที่มาตรฐานท 1.1 การใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิด เพื่อนำไปใช้ตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ป.6/7 อธิบายความหมายของข้อมูลจากการอ่านแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟก่อนที่จะไปเข้าสู่แบบทดสอบ เรามาทวนเรื่องแผนที่ แผนผัง แผนภูมิ และกราฟกันก่อนดีกว่าค่ะ แบบที่ 1 คือแผนที่ แผนที่คือแบบที่เขียนย่อจากพื้นที่จริงของพื้นดิน เช่น แผนที่ประเทศไทย แผนที่อำเภอ เป็นต้น แบบที่ 2 คือแผนผัง แผนผังคือแบบที่เขียนย่อหรือขยายจากของต่างๆ เช่น แผนผังอาคารเรียน แผนผังห้องเรียน เป็นต้น แบบที่ 3 เราเรียกว่าแผนภูมิ แผนภูมิคือเส้น ภาพ หรือตาราง เพื่อแสดงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบที่ 4 เราเรียกว่ากราฟ กราฟเป็นแผนภูมิที่ใช้เส้นหรือจุดหรือภาพ เพื่อบอกจำนวนเวลาหรือระดับของสิ่งต่างๆ กราฟมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกราฟแท่งหรือกราฟเส้นนะคะ หลักการอ่านกราฟแผนภูมิแผนผังหรือแผนที่นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกัน3หลักนะคะมาเริ่มที่หลักที่1ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาชื่อหรือหัวข้อก่อนว่าสิ่งที่นักเรียนได้เนี่ยแสดงถึงเรื่องอะไรข้อที่2ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์เครื่องหมายอักษรย่อคำย่อหรือมาตราส่วนต่างๆสุดท้ายข้อที่3แปลความหมายของสิ่งที่เห็นเนี่ยให้สอดคล้องและสัมพันธ์กันค่ะ จากที่นักเรียนได้ทบทวนเรื่องแผนที่แผนผังแผนภูมิและกราฟกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูจะเริ่มให้นักเรียนติวข้อสอบ O-NET เลยนะคะมันเป็นการรวมตั้งแต่ปีการศึกษา 2555 จนถึงปีการศึกษา 2563 เลยรวมไว้ในแบบทดสอบชุดนี้ชุดเดียวเลยนะคะจะเป็นเรื่องของกราฟแผนภูมิแผนที่และแผนผังนะคะนักเรียนจะต้องจดทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเขียนลงบนแบบทดสอบที่ครูแจกให้ในรูปแบบนี้ เห็นไหมคะ จดทุกอย่างเลยที่ครูเขียนอันนี้คือตัวอย่างนะคะ เรามาดูข้อที่1กันเลยนะคะข้อที่1โจทย์ถามว่าข้อใดอธิบายไม่สอดคล้องกับข้อมูลข้างต้นคำว่าไม่สอดคล้องก็คือไม่มีในสถิติไม่มีในภาพนะคะเรามาดูข้อ1ในแต่ละวันมีผู้บาดเจ็บน้อยกว่าผู้เสียชีวิต ดูจากตารางแล้วผู้บาดเจ็บน้อยกว่าผู้เสียชีวิตทุกวันอันนี้สอดคล้องถูกต้องต่อไปเราข้ามมาดูที่ข้อ3อุบัติเหตุก่อนวันปีใหม่สร้างความเสียหายถึงชีวิตแก่ผู้ขับขี่มากที่สุด ก่อนวันปีใหม่ก็คือวันที่30ธันวาคมมีผู้เสียชีวิตสูงสุด35คนเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ยังถูกต้อง ต่อไปเรามาดูที่ข้อ 4 ข้อ 4 เมื่อพ้นวันปีใหม่ผู้ได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ลดจำนวนลงพ้นวันปีใหม่ก็ตั้งแต่วันที่2ถึง4มกราคมนะคะตัวเลขคนบาดเจ็บและตายลดลงก็ถูกต้องข้อ4ก็ถูกต้องสอดคล้องกับรูปภาพเพราะฉะนั้นเหลือข้อเดียวที่ไม่ถูกต้องและไม่สอดคล้องกับรูปภาพนั่นก็คือข้อ2ข้อ2บอกว่าผู้ขับขี่รถยนต์มักขับด้วยความประมาทจึงเกิดอุบัติเหตุจำนวนมากอันนี้ในสถิติไม่ได้บอกข้อมูลเราเอาไว้นะคะว่าเกิดจากการขับขี่รถยนต์ความประมาทในการขับขี่เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอยู่ในภาพจึงไม่ถูกต้องค่ะตอบข้อ2ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะโจทย์บอกว่าข้อใดอธิบายความหมายไม่สัมพันธ์กับข้อมูลในกราฟเห็นไหมคะไม่สัมพันธ์ก็คือไม่มีในภาพที่ให้มาเลยไม่มีในกราฟที่ให้มาเลยเรามาดูกันข้อที่1ลูกค้าร้านนี้มีหลายวัยถูกต้องเพราะดูจากกราฟมีทั้งวัยทำงานและวัยเด็กเพราะฉะนั้นสัมพันธ์กันต่อไปข้อที่2ผู้ที่สนใจกีฬานิยมซื้อสินค้าจากร้านนี้ดูจากกราฟก็ถูกต้องนะคะเพราะว่ารองเท้าที่ขายได้เนี่ยเน้นไปทางกีฬาเช่นแอโรบิกฟุตบอลบาสเกตบอลเป็นต้น ต่อไปเรามาข้ามมาดูที่ข้อที่ 4 เลยรองเท้าของร้านนี้มีหลากหลายประเภทให้เลือกเห็นไหมคะถ้านับตามกราฟจะเห็นเลยว่ามีทั้งหมด 10 ชนิดเลยก็คือมีหลายประเภทให้เลือก เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่สำคัญกับข้อมูลในกราฟนั่นก็คือข้อ 3 นั่นเองเพราะข้อ 3 เนี่ยบอกไม่ได้ว่ารองเท้าร้านนี้เนี่ยดีกว่าร้านอื่นยังไงเพราะไม่มีการเปรียบเทียบยอดขายกับร้านอื่นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะคำถามถามว่าจากข้อมูลในแผนภูมิข้อใดสรุปไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะ ครูให้นักเรียนดูข้อที่ 2 ก่อนเลยตัวเลือกข้อที่ 2 ตัวเลือกบอกว่าสเปนเป็นประเทศตะวันตกประเทศเดียวที่ได้รับการสำรวจ ถูกต้องค่ะเพราะประเทศสเปนเป็นประเทศตะวันตกประเทศเดียวนอกนั้นเป็นประเทศตะวันออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นไต้หวันอินโดนีเซียนะคะ ต่อไปข้อ 3 คนไทยนิยมใช้ไลน์เป็นอันดับ 2 ถ้าเราดูจากแผนภูมินะคะเราจะเห็นว่าไทยใช้ 18 ล้านคนรองลงมาจากญี่ปุ่น 43 ล้านคนเพราะฉะนั้นไทยเป็นอันดับที่ 2 ข้อนี้ก็ถูกต้องเป็นไปตามกราฟหรือแผนภูมิที่เขาให้เลย ต่อไปข้อ 4 คนในประเทศญี่ปุ่นนิยมใช้ไลน์มากกว่าคนในประเทศไทยและอินโดนีเซียรวมกันเรามาพิสูจน์กันว่าข้อนี้ถูกไหมเราก็ต้องเอา 18 ล้านคนของคนไทยบวกกับ 14 ล้านคนของอินโดนีเซียรวมกันยังได้เท่ากับ 32 ล้านคนเองก็ยังไม่เท่าของประเทศญี่ปุ่นอยู่ดีที่มีทั้งหมด 43 ล้านคนเพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ถูกต้องข้อที่ไม่ถูกต้องไม่สอดคล้องกับภาพที่เขาให้มานั่นก็คือข้อที่ 1 เพราะแผนภูมิเนี่ยไม่ได้นำชาติตะวันตกมาเปรียบเทียบหลายๆประเทศจึงไม่สามารถตอบได้นะคะว่าใครใช้ไลน์มากกว่ากันที่สุดนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ อ่านข้อมูลจากแผนผังแล้วตอบคำถามข้อ 4 ถึงข้อ 5แผนผังที่เขาให้มานะคะเป็นแผนผังของสวนสัตว์นะข้อ 4 คำถามถามว่าอาคารจอดรถอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าสวนสัตว์ด้านทิศใดมากที่สุดนะคะเราก็มาดูกันอาคารจอดรถแทนด้วยหมายเลข 8 ดูจากที่ตั้งที่ใกล้ทางเข้าเราต้องเดินไปทางทิศเหนือสังเกตจากเข็มทิศนะคะเข็มทิศที่อยู่ด้านบนของแผนผังนะคะที่อยู่คำว่าสวนสัตว์เห็นไหมคะนักเรียนในภาพนักเรียนก็ต้องดูนะคะตัว N ย่อมาจาก North คือคำว่าเหนือนะคะตัว W ย่อมาจากคำว่า West คือทิศตะวันตก ตัว E ย่อมาจากคำว่า East คือทิศตะวันออกและก็ตัว S ย่อมาจากคำว่า South คือทิศใต้นะคะทีนี้เราก็จะตอบได้ว่าข้อนี้ต้องเดินไปทางทิศเหนือจึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดดูเข็มทิศเป็นหลักนะคะข้อนี้นักเรียน ต่อไปเป็นข้อที่ 5 ยังอยู่ที่แผนผังสวนสัตว์เหมือนเดิมนะคะคำถามถามว่าบริเวณใดอยู่ใกล้กับกองอำนวยการทั้งหมด อยู่ใกล้กับกองอำนวยการทั้งหมดเลยนักเรียนก็ต้องดูว่ากองอำนวยการแทนด้วยหมายเลข1นะคะหมายเลขที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือหมายเลข2และก็16นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือการแสดงเก้งเผือกและก็การแสดงไก่ฟ้าและนกยูงนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ อ่านข้อมูลจากแผนผังแล้วตอบคำถามข้อ 6 ถึงข้อ 8 เริ่มกันที่ข้อ 6 คำถามถามว่าสถานที่ในข้อใดอยู่ใกล้ทางออกของโรงเรียน เราก็ต้องดูเข็มทิศเป็นหลักเช่นเดิมนะคะสังเกตจากเข็มทิศดูทางออกเป็นที่ตั้งจากนั้นสถานที่ใกล้ทางออกที่สุดนั่นก็คือห้องพยาบาลอาคารกีฬาข้อนี้ก็จะตอบข้อ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 กันต่อเลยอาคารอเนกประสงค์อยู่ทางด้านทิศใดของเสาธง ทางด้านทิศใดของเสาธง ดูอาคารอเนกประสงค์เป็นหลักก่อนจากนั้นดูเสาธงพอดูเสาธงเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่าอาคารอเนกประสงค์เนี่ยอยู่ทางด้านบนของเสาธงถ้าอยู่ทางด้านบนของเสาธงตามเข็มทิศแล้วจะอยู่ทางทิศเหนือค่ะเพราะฉะนั้นข้อ 7 ตอบข้อ 1 ค่ะคือคำตอบที่ถูกต้องต่อไปเรามาดูกันที่ข้อที่ 8 นะคะยังใช้แผนผังแผนเดิมอยู่นะข้อที่ 8 คำถามถามว่าข้อมูลใดบ่งชี้ว่าแผนผังข้างต้นเนี่ยเป็นของสถานศึกษานะคะ นักเรียนเรามาดูนะคะเสาธงห้องสมุดอาคารกีฬาสามารถพบเจอสถานที่ใดก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นของสถานศึกษามากที่สุดนั่นก็คืออาคารเรียนนะคะคำตอบก็เลยต้องตอบข้อที่ 4 ค่ะ ต่อไปยาวๆเลยเรามาดูกันที่ข้อ 9 ข้อ 9 จงใช้ข้อมูลสถิติต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่ 9 ตารางแสดงข้อมูลร้อยละของกลุ่มประชากรที่บริโภคขนมกรุบกรอบของคนไทยจำแนกตามภูมิภาคพุทธศักราช 2560 ช่องแรกเป็นภูมิภาคนะคะช่องที่ 2 เป็นร้อยละของประชากรที่บริโภคขนมกรุบกรอบแบ่งเป็นไม่รับประทานกับรับประทานนะคะ ข้อ 9 เขาถามว่าจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยหากวินัยต้องการเปิดร้านขายขนมกรุบกรอบจะต้องเปิดร้านในพื้นที่ใดจึงจะขายดีที่สุดแน่นอนก็ต้องเลือกพื้นที่ที่มีคนรับประทานขนมกรุบกรอบมากที่สุดใช่ไหมคะ เรามาดูกันดูจากสถิติที่ให้มาช่องคำว่ารับประทานภาคกลางมากที่สุดเลยคือมี 2.3 ดังนั้นคำตอบของข้อ 9 ก็คือข้อ 2 ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ข้อ 10 นะคะ ข้อ 10 ก็คือจากแผนภูมิแสดงร้อยละของประชากรอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป ที่อ่านหนังสือนอกเวลาเรียนนอกเวลาทำงานจำแนกตามประเภทเนื้อหาสาระของหนังสือที่อ่านพุทธศักราช 2554 ข้อนี้ง่ายมากเรามาดูคำถามกันคำถามของข้อ 10 ถามว่าเนื้อหาสาระที่ผู้อ่านหนังสือชอบอ่านเป็นอันดับที่ 3 คือข้อใดง่ายมากค่ะนักเรียนข้อนี้เราดูจากภาพแผนภูมิจากนั้นแผนภูมิเนี่ยนะคะมันจะไล่อันดับจากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ก็ต้องตอบข้อ 1 คือบันเทิงค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ข้อ 11 แล้วนะคะข้อ 11 คำถามถามว่า ข้อใดอธิบายข้อมูลไม่สอดคล้องกับแผนภูมิคำว่าไม่สอดคล้องมาอีกแล้วนะคะก็คือไม่มีไม่ปรากฏข้อมูลในแผนภูมิที่เขาให้มานะคะเรามาดูที่แผนภูมิกันนะจากนั้นมาดูตัวเลือกมาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีฟันมากกว่า 1 ชุด จริงหรือเปล่าสอดคล้องหรือเปล่าถูกต้องมากกว่า 1 ชุดก็คือเราต้องหาคำว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะเห็นได้ว่าในแผนภูมิมีฟันมากกว่า 1 ชุดนั่นก็คือฟันน้ำนมและฟันแท้เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ตัดทิ้งค่ะมันสอดคล้องตรงกับแผนภูมิเลย ต่อไปข้อที่ 2 ฟันคนและฟันสัตว์มีหน้าที่เหมือนกันบางประการหมายความว่าไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่มีบางประการที่เหมือนกันดูจากแผนภูมิใช่หรือเปล่าคะ เรามาดูกันนะคะข้อ 2 จะเห็นคำว่ากัดฉีกบดนะคะดูจากแผนภูมิกัดฉีกบดทั้งคนและสัตว์เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไป เราให้มาดูข้อที่ 4 นะคะข้อที่ 4 เขาบอกว่าอาหารเส้นใยประเภทผักและผลไม้ช่วยให้ร่องฟันสะอาด ข้อ 4 นะคะเส้นใยได้มาจากผักและผลไม้ถูกต้องแล้วช่วยทำความสะอาดร่องฟันก็ถูกต้องอีกเพราะว่ามีในแผนภูมิที่เขาให้มานะคะข้อที่ไม่สอดคล้องและไม่มีนั่นก็คือข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาพูดว่าเราสามารถเลือกใช้วิธีการดื่มน้ำแทนการแปรงฟันได้ มันได้ไหมคะนะมันปรากฏในข้อมูลแผนภูมิไหมไม่ปรากฏนะคะเพราะว่าในข้อมูลแผนภูมิเนี่ยมันจะต้องแบบว่าไม่ได้ให้ดื่มน้ำแทนแต่เป็นการให้บ้วนปากแทนการแปรงฟันค่ะถ้าเขียนว่าบ้วนปากถึงจะถูกเพราะว่าดื่มน้ำกับบ้วนปากเนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะมาที่ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นั่นก็คือข้อที่ 12 นะคะข้อที่ 12 คำถามถามว่าจงใช้แผนภูมิต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่ 12 จากแผนภูมิข้างต้นข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเขาเอาถูกต้องนะคะข้อนี้เอาถูกต้องนะเรามาดูข้อ 1 นักเรียนชายเล่นเปียโนมากกว่านักเรียนหญิงข้อ 1 ไม่ถูกต้องค่ะเพราะนักเรียนหญิงเล่นเปียโนมากกว่านะคะดูจากตารางเปรียบเทียบได้เลย สีขาวอ่อนๆก็คือผู้ชาย สีเข้มๆหน่อยก็คือผู้หญิงนะคะ ต่อไปข้อ 2 นักเรียนชายว่ายน้ำมากกว่านักเรียนหญิง อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะนักเรียนชายและนักเรียนหญิงว่ายน้ำเท่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นักเรียนหญิงตีขิมมากกว่าวาดรูป ข้อที่ 4 ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะนักเรียนหญิงตีขิมเทียบกับนักเรียนหญิงวาดรูป จะเห็นได้ว่าวาดรูปเนี่ยมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่กล่าวได้ถูกต้องก็ต้องเป็นข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนหญิงเล่นปิงปองมากกว่าว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับการติว O-NET ในวันนี้ชุดที่ 1 ซึ่งเป็นเรื่องของแผนที่แผนภูมิ แผนผังและก็กราฟ เป็นการรวบรวมข้อสอบ O-NET ที่ออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 จนถึงปีพ.ศ. 2563 เลยสำหรับวันนี้ครูนุ่นก็ให้นักเรียนไปพักผ่อนก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันต่อที่ชุดที่ 2 ค่ะ